ผมแตกปลาย ผมแห้งเสีย ผมชี้ฟูไม่เป็นทรง ทำยังไงดี วันนี้แคร์มีมาแนะนำค่ะ กับตัว Carebeau นะคะ Keratin Series และ Carebeau Fantasy นะคะ Biotin Almond ค่ะ ตัวนี้นะแคร์บอกเลยนะว่าเขาเนี่ยมาให้ครบจบเลยนะคะ ทั้งตัวแชมพูเซรั่มนะคะ Leave on Spray และก็ตัวทรีทเมนต์เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะกับตัว Keratin Series ก่อนเลยนะคะ ตัว Keratin Series นี้นะคะเขาได้เคราตินเนี่ยจากขนแกะจาก USA เลยค่ะ แล้วก็ผ่านกระบวนการนะคะ Hydrolyzed Alpha Keratin Protein ค่ะ ที่ทำให้เคราตินนะคะมีความแข็งแรงนะคะ แถมยังมีคุณภาพสูงและน้ำหนักโมเลกุลถึง 2,500 Da เลยค่ะ ที่จะเข้าไปซ่อมแซมนะคะ แล้วก็ป้องกันนะคะ ผมที่แห้งเสียของเราเนี่ยให้กลับมามีสุขภาพดี แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ แถมยังปกป้องเส้นผมนะคะ จากสารเคมีที่รุนแรงค่ะ มีสารสกัดจากโปรวิตามิน B5 ค่ะ และโจโจบาออยล์นะคะ ที่ช่วยในการเคลือบเส้นผมค่ะทำให้เส้นผมของเรานะคะ เงางามค่ะ ลดการชี้ฟูและลดการแตกปลายของเส้นผมทำให้เส้นผมของเราเนี่ยดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ มาต่อกันที่ตัว Carebeau Fantasy Biotin และ Almond กันนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีไบโอตินบริสุทธิ์นะคะ สูงสุดถึง 99%และเข้มข้นมากถึง 5 เท่าเลยค่ะ ที่จะช่วยเข้าไปฟื้นฟูบำรุงเส้นผมของเรานะคะ ได้อย่างล้ำลึกตั้งแต่โคลนจรดปลายเลยค่ะ แถมยังมีสารสกัดหลักๆนะคะ ถึง 3 สารสกัดด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ตัว silk protein ค่ะ ตัวโปรวิตามิน B5 นะคะ แล้วก็จะมีตัว almond oil ค่ะ ตัว silk protein นะคะ จะช่วยป้องกันเส้นผมนะคะ ไม่ให้แตกปลายค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะไปทำให้เส้นผมของเราเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ almond oil นะคะ จะไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะเราค่ะ และจะทำให้สีผมของเรานะคะ ติดทนยาวนานนะคะ แล้วก็มีความเงางามด้วยค่ะ ส่วนโปรวิตามิน B5 นะคะ จะบำรุงเส้นผมของเราเนี่ยให้เงางามแล้วก็สลวยด้วยค่ะ แถมทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ทั้งตัวเคราตินเนี่ยแล้วก็ตัวไบโอตินเนี่ยมีวิธีใช้ที่ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ทำตาม 4 ขั้นตอนตามนี้นะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยเราเนี่ยจะใช้แชมพูนะคะ ในการทำความสะอาดหนังศีรษะของเราก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะบำรุงเส้นผมด้วยตัวทรีทเมนต์นะคะ และเราเนี่ยจะไปต่อกันที่ตัว Leave On Spray ค่ะ ตอนนี้เนี่ยจะใช้หลังจากที่เราสระผมทำอะไรเสร็จแล้วเนาะ ตอนที่ผมเรายังหมาดๆอยู่นะคะ สามารถใช้ได้ และจะจบท้ายนะคะ ด้วยตัวเซรั่มค่ะ เดี๋ยวแค่จะสาธิตวิธีการใช้ให้ทุกคนดูเลยนะคะ เรานะคะจะเปิดเส้นผมของเราแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นหนังศีรษะค่ะ แล้วก็สเปรย์ลงบนหนังศีรษะเราได้เลย ใช้มือสองข้างนวดให้ตัวสารสกัดเขานะคะ ซึมซาบเข้าสู่หนังศีรษะเราได้ง่ายขึ้นค่ะ หลังจากที่เราใช้สเปรย์เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาใช้ตัวเซรั่มกันต่อเลย ใช้แค่ 2-3 ปั๊ม หลังจากนั้นนะคะเราจะถูนิดนึงนี่และเราก็จะชโลมบนเส้นผมเราแบบนี้เลยค่ะ นี่ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราจะสามารถจัดแต่งทรงผมของเรานะคะ ได้ตามต้องการเลยค่ะ ใครสนใจตัวไหนนะคะ สามารถคลิกด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ปักตะกร้าไว้แล้วค่ะ